สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันด้วยในช่วงบ่ายค่ะ พี่น้องของมือวันที่เก้านะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่นีฝันแม่นนะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่นีค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ยมีสองคลิปเนาะกับเขาทั้งสองคลิปเลย อันนี้อ่าคลิปคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางของแม่นีเขา หกศูนย์ศูนย์หก นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะพี่น้องอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องแนวทางของแม่นีเรากับเขา หกศูนย์ศูนย์หก คือกันนะคะพี่น้องคะอ่างวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่นีเรามีสองคลิปค่ะ เขาทั้งสองคลิปนะคะ หกศูนย์ศูนย์หก นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของแม่นีฝันแม่นนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะสิได้ว่าเป็นตัวใด พอแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสวัสดีนะคะ
จ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะเบิ่งแล้วรวยค่ะสวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ
ค่ะแม่นีสวัสดีค่ะ โอ้สองวันแล้วเนาะของแม่นีไหมค่ะ
จ้าจ้าเข้าส่งงวดแล้วจ้าแต่
เอ อ
แต่มัน เตียนคลิปแรกเนาะเข้าเนาะค่ะแต่แต่คลิป คลิปไม่นี่เป็นมาเอาอีกรอบสองคลิปที่สองนี่มันไม่นี่หลายตัวโพสต์คลิปที่สองน่ะ
ค่ะ
มันเข้าอันคลิปอันคลิปที่แรกอะมันเข้าแล้วอะนะ
ค่ะ
จ้าฝันว่าจับลอตเตอรี่อัน สี่หกศูนย์เนาะ วันนี้ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่สี่หกศูนย์นั่นน่ะบ่ได้ซื้ออัน
โอ้
เลขสองตัวหั้นนะ
โอ้
เลยบ่ได้
โอ้ ก็เลยบ่ได้บัดติค่ะ
โอ้ จ้าฝันว่ากำเอาแท้ๆก็ยังบ่ซื้อเนาะแม่นี่ว่าฝันว่ากำเอาลอตเตอรี่สี่หกศูนย์น่ะนะ
<laughs> ค่ะ อ่าในความฝันนั่นมันบ่มีคนเอาเดะเนาะแม่นีเอาผู้เดียว
จ้าจ้ามันมีลอตเตอรี่สี่หกศูนย์กับศูนย์สามแม่นี่จุดจำได้อะ
อืม โอ
ศูนย์สามมันไม่ไม่นี่บ่ได้เอาเด้แม่นี่เอาอันสี่หกศูนย์พุ่นน่ะกำเอาหั่น
้ ค่ะ
จ้า เจ้าของกำเอาสี่หกศูนย์ก็ยังบ่ซื้ออยู่เนาะหกศูนย์น่ะแม่นี่ว่าอยากอยากหายใส่เจ้าของขนาด
ไปซื้อตัวใดบัดนี้น่ะแม่นี
โอ้ซื้อศูนย์สามสามศูนย์นะ <laughs> นึกว่ามันสิเป็น <laughs>
<laughs> โอ้ยตกกรรมเอาในความฝันผันบ่เอา
ในในความฝันทั้งทั้งที่ในความฝันกำเอาหกศูนย์นะเด้พอไปซื้อตัวอื่นผลโอ้แม่นี่อยากหายใส่เจ้าของขนาด
เออ ค่ะ
ยังเหลือใจขนาดซื้อแต่ลอตเตอรี่อันสี่หกศูนย์น่ะนะ
ค่ะ
นึกว่ามันสิเข้าหกตัวนะลอตเตอรี่
ค่ะ
เออเข้าเนาะไม่นี่ว่าเหลือใจเจ้าของพ่ออยากมานั่งให้
โอ้ย
เรียกออกแล้วจะมานั่งให้สิ
ป๊าดสิ
เพราะเสียให้พอแล้วเหลือใจแห้ง
เหลือใจนั่นแหล้วมัน คักอีหลีเดะแม่นีเนาะ
จ้าจ้าเหลือใจ
อืม
อัน อันชุดนี้ก็ฝันอีกเด้หกศูนย์หั่น
สุดนี่บ่คะ
จ้า
เออฝันว่าจังไดล่ะคะแม่นี
ยกฝันว่าฆ่างูตาย
ขางูตาย
จ้าแม่นีฝันว่าฆ่างูตาย
ค่ะ ค่ะ
เลขออกวิทย์เลขออกวิทย์ก็มาฝันว่าฆ่างูตาย
อืม
อันเขาแล้วว่าฆ่างูตายก็หกศูนย์นั่นแหละเขาโอ้ยหกศูนย์จังได้ออกเมื่อวานนี้แม่นีวะ
<laughs> ค่ะ
ออกเมื่อวานนี้แม่นีวะ
ค่ะ
อืมกับฟันสั้นๆตอนนี้แหละอันอันฟันอันต้องงวดอันนี้
เอาฝันต้องวดอันนี้ได้ตัวเดียวเลยหกศูนย์บ่แม่นี
จ้าจ้าจ้ามันมานี่คืนคืนเมื่อวานน่ะฝันว่าผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
ค่ะ
ตกน้ำตาย
ค่ะ
อันผู้เฒ่าอันเสด็จซีเมนหลานเล่าหันแล้วยายหัน
ค่ะ
จูงเคนกันไปเลยพละลง ตกลงหนองน้ำแม่นี่ก็ยืนอยู่หั่นนะ
ค่ะ
ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยตกน้ำแม่นี่ว่าแม่นี่ก็เล่นไป อัน จับแขนกันนะอันยายหาจับแขนหลานละพละลงมันสิเป็นหนองน้ำมันมีจอกมีแหนหลายหลาย
ค่ะ ค่ะ
อันแล้วก็มีอันดอกบัวพร้อมนะใบดอกบัวปุ๊กพร้อม
อืมค่ะ
กำลังอันกำลังสิท่วมปากแล้วล่ะท่วมปากท่วมหัวแล้วล่ะอันยายกับอันเด็กน้อยหั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ละแล่นอัน ข้างนึงมันนี่อันจับง้าไว้ไม้ไว้มือหั่นจับง้าไม้ไว้
ค่ะ ค่ะ
ข้างนึงมันนี่ไปดึงเอาแขนอินนี่นางน้อยๆอ่ะนะ
ค่ะ
ดึงขึ้นมามันนี่ว่าสิจับแน่ๆมันนี่ว่ามันสีบวนมันจังบุรุษมันนี่ว่า
ค่ะ
มันนี่ก็จับอันแขนจับบ่แม่นจับแขนเด้จับนิ้วมืออีนางน้อยๆอ่ะนะ
จับนิ้วมือ
จับนิ้วมือดึงขึ้นมายายเท่าๆมันก็ขึ้นมานำกัน
โอ้จับนิ้วมือซื่อๆก็ดึงน่ะขึ้นมาได้
จับนิ้วมือจับเอานิ้วก้อยอีนางน้อยๆน่ะบ่แม่นจับแขนเด้
<laughs> ค่ะ
จับอันนิ้วโป้กับอันนิ้วชี้มันไม่นี่เนี่ยจับเอานิ้วก้อยอีนางน้อยๆน่ะ
ค่ะ โอ้
ดึงขึ้นมาบ่แม่นจับแขนเด้ดึงซ้ำนี้ก็ขึ้นมาหมดทั้งสองเลย
<laughs> มึงดูมือก็บ่ได้อันแม่นี่ก็บ่ได้กำเหมือนมือเนาะกำแค่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นี่เนาะ
จ้าจ้าเอาแค่อันนิ้วโป้กับนิ้วชี้แม่นีนี่น่ะกับเอาใส่อันกับใส่นิ้วก้อยอีนางน้อยๆน่ะ
เออ ก็ดึงขึ้นมาทั้งยายทั้งหลานเลย
ก็ดึงขึ้นมาก็ขึ้นมาหมดทั้งสองเลย
อ๋อค่ะ
กำลังกำลังสิตายน้ำแล้วล่ะ
ค่ะ
อางาบอางาบแล้วล่ะดึงขึ้นมายายเท่าๆมันก็ขึ้นมานำกัน
ค่ะ อืม
จิตเตว่าจังใดบันหนึ่งห้าหนึ่งสี่บอก แต่ว่าจังใดเอ็ด
หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งสี่ติแม่นี่แต่ว่าผู้เฒ่านี่ก็
จ้าถ้าเลขสามตัวแม่นี่เปเก้าหนึ่งสี่เด้อเนาะ
เออนั่นล่ะ เก้านำน่ะแม่นี่น่ะ
จ้าจ้าเพราะว่า
แม่ยายนั่นเลาเฒ่าเนาะ
จ้ายายนึงหันเราเท่าเท่าอ่ะนะ
อ่า แม่นี่เป็นสามตัวโอ้เก้าหนึ่งสี่
แม่นี่สี่เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าบ่แม่นี่วะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
จ้าจ้า
อืม
บัดนี้อันนั้นเด้อ
ค่ะ
อย่าว่าอย่าว่าหลายเด้อฝันเห็นรถฝันเห็นรถคนนำบ้านนี่แหล้ว
ค่ะ
ไปจอดอยู่สูงสูงคือคือคือขึ้นไปจอดได้แม่นี่ว่ามันเป็นโพนน่ะนะ
ค่ะ
คือขึ้นไปจอดได้อยู่โพนไปขับขึ้นได้จังได้แม่นี่ว่านอกจากเสียนเอาเคนเด้ออันจับขึ้นแม่นี่ว่าเอาเคนหนีบขึ้นเด้อจังสิขึ้นแม่นี่ว่า
ค่ะ
เขาคือไปจอดได้แม่นี่ว่าสูงสูงเด้มันเป็นโพนแม่นี่ไปเบิ่งทะเบียนแล้วแหล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปถามทะเบียนเขาเจ้าแล้วแหล้ว
ค่ะ
อันทะเบียนนั้นรถคันนั้นน่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์
จ้าจ้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม ค่ะ
ไปถามทะเบียนเพิ่นไว้แล้ว
ค่ะ
อันแต่แม่นี่อันฮู้ว่าเป็นรถเพิ่นน่ะนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าอันขับกายซุมื้อน่ะ
โอ้ แต่ว่ามันอยู่ทางโพ้นสูงสูงพุ่นติแม่นี่
จ้าจ้าคือไปจอดได้แม่นี่ว่ามันเป็นโพนสูงสูงคือไปจอดได้แม่นี่ว่าเอาขึ้นได้จังไดแม่นี่ว่า
เออ มันก็สิบ่แม่นบนติแม่นี่
คือไปจอดไว้สูงเทอำแปลกแต่ว่ามันขึ้นได้จังไดหั้นนะ
ค่ะ
มันสูงสูงดิมันเป็นโพน
ค่ะ
จ้าก็ฝันว่ามันดึงเอาแขนเด็กน้อยกับผู้เฒ่าล่ะจักสิตีว่าจังไดมันบ่เป็นตัวเลขหั้นนะ
อืม ค่ะ
นอกจากเอาเฮาไปเอาเนาะค่ะเฮ็ดเนาะ
แม่นค่ะแม่นี่คะ
จ้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าบ่แม่นี่ว่าดึงเอาเด็กน้อยขึ้นมากับผู้เฒ่า
อืม
หรือว่า <coughs> จักสิเปว่าจังแล้วแต่เพิ่นเปเอาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อย่ากับอันนี้น่ะก็ฝันว่าฆ่างูตายนี่แม่เขาว่าฆ่างูตายก็หกศูนย์หรอค่ะว่า
เออ
จ้า
บ่แน่เดะมัน
อันนี้ก็เอ้ามันมันคือตัวเก้าเนาะแม่นี่ว่า
บ่แน่แม่นี่มันออกแล้วมันก็สิมาอีกก็ได้เดะ
มันมาอีกก็ได้เด้เนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่ค่ะแม่นี่คะ
มันออกตัวเก้าก็ได้ดิแม่นี่ว่า
เออ แต่ว่างวดนี้ก็มาหลายอยู่เดะตัวนี้น่ะ กับหนึ่งเจ็ดน่ะ
จ้าจ้าเจ้าว่าแม่นี่อั่นไปถามเขาเจ้าล่ะล่ะรถน่ะฝันเกี่ยวรถเขาเจ้า
อืม แต่ก่อนแม่นี่ฝันเกี่ยวรถนี่มันก็สิมาอยู่เดะเนาะแม่นี่เนาะ
จ้า
ค่ะแม่นี่
อันแม่นี่ว่าทะเบียนรถเจ้าเท่าใดค่อยฝันเกี่ยวแม่นี่ว่า
ค่ะ
อันเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์เขาเจ้าว่าบ่เชื่อก็ย่างไปเบิ่งได้จอดอยู่หาเขาเจ้าว่า
อ๋อ ค่ะ
<coughs> แม่นี่ก็ย่างไปเบิ่ง
ค่ะ
ถ้าไปเห็นกับตาก็นำแม่นี่ว่า <laughs> ย้านเขาเจ้า
<laughs>
ย้านเขาเจ้าว่าผิดน่ะนะ
ค่ะ
จ้าแม่นี่ก็ย่างไปเบิ่งมันก็จอดอยู่เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ดิ
อั่นซื้อลอตเตอรี่ไปบัดนี้แม่นี่คะซื้อตัวใดไว้ไปคะมื้อนี้
อันอันซื้อซื้อซื้อมื้อเช้านี่นะเอ๊ะเพิ่นมาขายเพิ่นอันบ่แม่นมาขายแม่นี่นี่แหละโทรเอา
ตัวใดล่ะ <laughs>
แม่นี่เลยล่ะโทรเอาแม่นี่ซื้อหกศูนย์ตัวเก้าหั่นล่ะถ้า
เออ
ถ้าถ้าท้ายให้มันเอ็ดเบิ่งแม่นี่ก็สิโทรส่งไปให้เลยส่งไปให้เบิ่ง
เอาแม่นี่บ่ได้ซื้อกลับอีกติหกศูนย์แล้วบ่ได้ซื้อศูนย์หกติบัดนี้
แม่นี่ ไม่ไม่ซื้อแม่นี่ซื้ออันนั้นหกศูนย์งวดนี้งวดก่อนผัดบ่บ่แม่นเนาะงวดก่อนแม่นี่ซื้อสี่หกศูนย์เนาะ
แม่นค่ะ
งวดนี้ก็ซื้ออันงวดนี้ซื้อเก้าหกศูนย์
โอ้
อันเพิ่นว่าอันในความฝันเพิ่นว่างูตายก็หกศูนย์แหละเพิ่นว่านะ
ค่ะ โอ๊ต
ก็แม่นี่สิเอาหกศูนย์นี่นะ
ในความฝันนี่เพิ่นว่าหกศูนย์เลยบ่แม่นี่
นี่นี่อันที่ว่าอันที่เพิ่นว่าอันว่าโอ้หกศูนย์แล้วก็เป็นผู้เฒ่าในความฝันนะนะ
โอ้ ก็เลยเอาเก่ามาใส่
แม่นี่ก็เลยอันเอาเก้ามาใส่อ่ะนะเก้าหกศูนย์น่ะนะ
ว้ายคืออยู่ดีเนาะแม่นี่เนาะ
ค่าค่างูตายก็หกศูนย์แหละเพิ่นว่านะในความฝันน่ะนะ
ผู้เฒ่าผู้นี้เป็นผู้ว่าบ่แม่นี่
แม่นี่ก็เราคิดว่าคือบ่มักแท้มันตัวเก้าก็นะแม่นี่ว่า
อ๋อ อันแม่นี่ผู้เฒ่าผู้นี้เป็นผู้ว่าหกศูนย์ติคะ
จ้าจ้าพี่เสียง้ผู้เฒ่าว่าอันอันหกศูนย์อันเลียวเลียวไปหันเป็นผู้หญิงยืนอยู่
โอ โอ้ค่ะ
ผู้หญิงผู้เฒ่า
ค่ะ
ว่างูตายก็หกฆ่างูตายก็หกศูนย์เลยเพิ่นว่า
อืม
<coughs> แม่นี่โทรเอาให้เพิ่นมาขายให้มื้อเช้าแม่นี่เอาใบหนึ่งเก้าหกศูนย์เอาตัวเก้า
ได้ได้จบเจือติน่ะลอตเตอรี่ก็ได้ติแม่นี่ได้บ่มื้อเช้านี้ซื้อได้ตัวนี้บ่
จ้าจ้าจ้าได้เก้าหกศูนย์อะไร
อ๋อ ค่ะค่ะแม่นี่
<coughs> เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์หกมีหลายตัวหลายขนาดลอตเตอรี่มื้อเช้านี่
ค่ะ
หลายเด้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์เก้าศูนย์มีหมดหลายเต็มเพลงนึง
อืม ค่ะ
แม่นี่โทรให้เพิ่นมาขายมื้อเช้านี่
ค่ะ
ซื้อแล้วกะบ่ดนกะแม่นี่ก็เข้าห้องน้ำกะเอ็ดก็โทรมานี่
อ๋อค่ะโอ้พอดีเลย
เพิ่นเพิ่นเมื่อหน่อยนึงแล้วเอ็ดก็โทรมา
ค่ะ
<coughs> แม่นี่เอาเก้าหกศูนย์คือเก้านะคือเสียว่าในความฝันว่าฆ่างูตายก็หกศูนย์ล่ะเพิ่นว่านะ
อืม อืมอืมค่ะแม่นี่
แม่นี่ก็เลยโอ้เอาตัวเก้าก่อนนะแม่นี่ว่านะ
ค่ะ
ยายอันนั้นน่ะเอาเอาหนึ่งศูนย์อันอันเอื้อยหั่นนะ
โอ้
เอื้อยแม่นี่หั่นนะยายอ่ะเพิ่นเอาหนึ่งศูนย์
โอ้เพิ่นซื้อใส่มื้อวันเด็กบ่
เพิ่นเอาเจ็ดอ่านแม่นีบอกความฝันอ่ะนะความฝันที่ว่าแม่นีเห็นเห็นรถเขาเจ้าจอดอยู่สูงๆอะนะ
อ๋อ ค่ะ
จ้าจ้าแม่นี่บอกเพิ่นตัวนั้นแหละท้ายรถเขาเจ้าล่ะเพิ่นก็เอามันนั่นเพิ่นก็เลยซื้ออันเจ็ดหนึ่งศูนย์เอ้ยแม่นี่อะนะ
เพิ่น อ๋อ
แล้วเพิ่นอยากได้หนึ่งศูนย์หนึ่งเพราะว่าทะเบียนเพิ่นน่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะ
ค่ะ
เพิ่นอยากเพิ่นอยากได้หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่แหล้ว
ค่ะ
เอ้ยนะก็เลยเพิ่นเพิ่นก็เลยได้เจ็ดหนึ่งศูนย์ลอตเตอรี่
อ๋อ
จ้า
ค่ะ มันก็มา
อาหารเด้
โทรมื้อวันเด็กพอดีวันที่สิบนี่เด้มื้อมื้ออื่นนี่
เอาวันเด็ก
วันเด็กวันที่สิบค่ะแม่นี่
โอ้สิบอกวันวันที่วันเด็กสบอกวันที่สิบ
ก็บ่แน่แล้วยังว่านี่ล่ะแม่นี่
มาเคลื่อนสิออกนี่บ่สิบนี่เนาะแม่นี่ฝันเกี่ยวรถเขาเจ้า
ค่ะ <laughs>
<laughs> ออกบ่สิบ
อืม
นี่ก็สิซื้อไว้อยู่อยากให้เมื่อกี้นี่พ่ออยากให้อยากฮ้องเฮ็ด
ค่ะ เออค่ะ
แม่นี่อยากให้บ่ได้ซื้อ หกศูนย์ศูนย์หก ซื้อแต่เลขสามตัวเลขลอตเตอรี่ฮะ
อุ้ยฝันได้แท้ๆเนาะแม่นี่
อู้ขนาดฝันกรรมเอาก็ยังบ่เอาเนาะแม่นี่แม่นี่ว่า
เออ ฝันว่ากำเอาก็ยังบ่เอาไปเอาสามศูนย์พุ่นติ
ให้พวก อะไร เอาเอาศูนย์สามสามศูนย์ใบที่บ่ได้กำเอาเขาไปเอาตัวนั้น
<laughs> โอ้ยฝันเห็นลูกเขยกับพ่อว่าดิเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นี่ว่า จ้า
อืม
อัน แม่นี่ว่าอัน อันคนที่เพิ่นให้ฝันเกี่ยวกับเอาว่าสี่หกศูนย์น่ะโอ้ฝันให้กลับเอาแล้วยังบ่เอาเนาะเพิ่นสิว่าล่ะแม่นี่ว่า
บู๊ยบอกคักบอกแหน่ก็บ่เอาติเอาแต่ตัวนั่นติก็บ่กลับไว้ติ
อะไร จ้าจ้าน่าสิซื้อแหน่ตัดเอาแหน่หกศูนย์ศูนย์หกแม่นี่กลางคืนมาพ่ออยากให้วะแม่นี่คิดแล้วคิดอีกอยากให้เจ้าของ
อืม โอ้ย
บัดนี้กลางคืนมาแม่นี่กะไหว้พระอธิษฐานคักๆเด้
ค่ะ
แม่นี่อธิษฐานมืดอีหยังก็ได้สาธุแม่นี่วะมาบอกคือเก้าเลยท้อน แม่นี่วะสิบ่ซื้อตัวใดสิซื้อตัวที่กำเอาให้มาฝันคือเก้าเลยท้อนแม่นี่วะอะนะ
<laughs> ค่ะ
นี่ฝันย้ำๆคักหน่อยเด้อสิสิบ่ซื้อตัวอื่นแม่นี่ว่าสิซื้อตัวที่กำเอาอะแม่นี่ว่า ตัวที่กำเอาเขาบ่ซื้อไปซื้อศูนย์สามพุ่นน่ะโอ้แม่นี่อยากหายเด้
<laughs> อืมโอ้ยให้คักให้แหน่เนาะ
จ้าจ้า
<laughs> ค่ะแม่นี่
แม่นี่อยากหายขึ้นน่ะ
เออ
จ้าจ้ากับแม่นี่ก็ฝันเท่านี้ละจ้า
จ้าแม่นี่ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถ้าถ้า ถ้าฝันรอบหน้าจังสิโทรบอกอีกเด้อค่ะถ้ามันฝันคักนะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะแม่นี่ค่ะ
จ้าจ้าสุกๆนำมันมาน้ำกันเด้อค่ะเด้องวันนี้ก็ได้
จ้าคือกันค่ะแม่นี่ค่ะ
จ้าจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากแม่นีฝันแม่นนะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่นีค่ะมื้อนี้นะคะมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า หกศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะแม่นีเราซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เก้าหกศูนย์นะคะพี่น้องคะเก้าหกศูนย์นะคะพี่น้องคะ บัดนี้พี่น้องแนวทางของแม่นีค่ะในงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะในงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่นีเขาหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หกนะคะพี่น้องคะมีสองคลิปกับเขาหกศูนย์ศูนย์หกทั้งสองคลิปค่ะอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องคะเขาหกศูนย์ศูนย์หกค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ ราคาก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากแม่นีฝันแม่นนะคะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่นีฝันแม่นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกด อ่าติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากแม่นีฝันแม่นทั้งหมดทั้งมวลมันนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องและก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี